ก็นี่ไงครับเพราะผมถือไว้ข้อมือและข้อหัวนี่แหละครับ
อันนี้นิ้วครับ
ไหนฮะ
นิ้วนิ้วมันนิ้วครับ
เหรออ๋อ
นิ้วจะเจอสองชิ้นนะครับ บอกก่อนนะครับ นิ้วจะเจอสองชิ้น
นิ้วพระอินทร์
เป็นนิ้วครับหลวงพ่อ
ใช่เหรอข้อนิ้วเออใช่
เป็นข้อมือครับ เป็นข้อนิ้วครับ
สวยเนอะสวยอะ
ครับ ที่เราหาเจอตอนนี้ที่ที่ที่บอกว่าอ่านั่นหน่อยก็จะเป็นข้อนิ้วสองข้อนะครับ แต่ฟันไม่เจอนะครับ ครับ ฟันยังไม่เจอนะครับ
มันเหลือเล็กมากครับ
ครับ
หรือจะเหลือแต่อ๋อ
ไม่รู้อันนี้อันอันนี้อันนี้บอกก่อนนะครับ ให้ที่เห็นเห็นนะครับ
ไม่มีแล้วครับผมเอามาเอามานี่ไม่ผืนเล็กนะผืนเล็กนะ
อันนี้ก็เล็ก
เอามาเลยครับ
อันนี้ผมพับไว้
ได้เลยครับได้เลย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 
ดูนะครับ
ได้แล้วครับพอแล้วครับ
ครับผม
โจโจ
เดี๋ยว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 นะครับผมเขียนลงไม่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 
อย่าไปจับครับ เอาอาจารย์ครับ
มันมีพานมันมีพานอีกอันหนึ่ง
เนี่ยเขาใส่อยู่เนี่ย
เอออาจารย์
ใส่อยู่ตรงนั้นนั่นแหละ
ใจเย็นครับใจเย็น
อันนั้นเป็นนิ้ว จะถ่ายนิ้วครับ
อือหือ
สองชิ้น
อย่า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 ชี้อย่าหยิบเลยครับ ให้ปริศนาถ่ายแล้วก็ให้ปริศนาเอา แล้วก็ไปโพสต์ไปนี่เอา จริงๆ ถ้าถ้าเรียงลำดับแล้วมันไม่เพราะเป็นเพลงก็ไม่ดังน็อกครับ
จราจรเนาะ
เมื่อคืนกวนเขาทั้งคืนน่ะได้นอนทั้งวัน ถ้าทำอะไรผิดๆมันจะดังเชื่อผมไหม ปิดไฟใส่ก่อนจะเข้ามุงนอนคิดถึงใบหน้า มึงปิดไฟแล้วใส่ก่อนน่ะมึงจะเขียนจดหมายได้ยังไง ไอ้ฉันธนาน่ะเนี่ย FC รุ่นรุ่นห้าสิบหกสิบจำได้ ใช่ป่ะ
ครับ
ปิดไฟใส่กรอน จะเข้ามุ้งนอนคิดถึงใบหน้า นั่งเขียนจดหมาย โอ้โหถ้าเพลงเนี้ยมันดัง
สมัยหนึ่งว่า
อยู่อยู่อยู่ฝั่งทางโน้นต้องต้องมีคนเฝ้าเหมือนกันนะ
หลบเลยครับหลบเลยครับหลบหลบเลยครับหลบให้
รับเลยรับเลย
ให้ผมไปเฝ้าตรงโน้นอีกเหรอ
หลบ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 ครับหลบครับหลบครับหลบครับ
มอสมอสเฝ้าไม่ได้อะมอสเฝ้าไม่ได้อะ
แยกร่างมาดิ
หลบครับ ได้ได้ได้ครับ
มอสมอสเฝ้าดีกว่า ผมอยู่นี่ดีกว่า มอสเฝ้าเลยนะ อยู่นั่นเลยนะห้ามไปไหน เอาไปได้ทุกชิ้นนะครับ แต่ว่าถ่ายรูปเอา ไม่ห้าม หมู่คณะเราผมดีใจมากเลย
เฮีย
ใครหยิบเอาใส่เลย
เฮียโจ เฮียโจอันนี้เป็นแล้ว
เป็นนะ
มหาเถระเขาไม่เอาเลย
อันนี้เป็นพระธาตุเออเป็นเกล็ดเลย
สามขีด
เป็นเกล็ดเลย
ไอ้โดนน่านมันจะมาบินถ่ายเนี่ย ตรงเนี้ย
จับภาพไว้นะอาจารย์
อืม ด้านบนน่ะ มันจบภารกิจแล้วมันส่งงานแล้ว
ว่ามึงนะครับ
ตรงเนี้ย
ว่าเก็บโกดเก็บยังเขาแล้วนี่ฝ้าหัว
พนมใช่อยู่เลย
โอ้ได้
หาเก่งเลยพวก
ข้อตรงเหลืองๆข้อตรงไหนมีความสุขกระเสียร้อยล้าน แกล้งมันเล่น
อืม
มันรวยต้องแกล้งมัน
ไม่ร้อย น่าจะถึงหมื่นแล้ว
ไม่ เราจะพูดอย่างนั้นดิเขาจะจับตัวมันไปเรียกค่าไถ่เอาแค่ร้อยก็พอ
เอาหมื่นแล้วล่ะเนี่ย
เก็บมาแล้วส่วนหนึ่งไม่ได้เอาเลยเอาบนนี้ครับ
ทำไม่ทันแล้ว หมดแล้ว
เศษไม้บนนี้ครับผมผมไม่ดื้อครับ ผมไม่ดื้อ
อืมอืมข้อละผู้จัดเปิดละพัดเปิดในเปิดสุบันนี่ไปได้เขาอยากทายเลยสื่อมวลชนนี่ตัวขี่สงสัยเลยใคร ใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหรอย่างไร มันต้องรายงานบกมันพวกหานี่นี่เอาจริง ๆ กูเคยเป็นมานะข่าวไอ้หนู รวมๆกันอยู่ครับ แปลงเนี่ยแปลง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 ไปไหนต้องไปเอาเอาแปลงฝั่งโน้นโยม แปลงใช่ อืม
ขอผมตรงว่างสองอันจัดไว้นะ
เอาเอาอันนี้ออกก่อนอันอันหน้าเต็มเลยใช่ไหมเอาเอาเอา
จันไล่จันพรจันยุทธครับ
เอ๊ะจะเคลื่อนย้ายไปยังไงเตรียมรถเตรียมลาไว้อย่าง
จันครับ เดี๋ยวเชิญ ผมเตรียมโต๊ะตรงนั้นน่ะ เชิญไปหลวงปู่ไปข้างล่างครับ ช่วยกันครับ ขอขอพระเดี๋ยวผมผม
ก็เฝ้าไว้นะ
เอามาทางนี้เลยครับ มาทางนี้เลยครับ มาทางนี้เลยเดี๋ยวเราจะย้ายไปตรงนู้นแล้วครับ
หนูหนูหนูมาทางนี้หนู
ทั้งหมดเลยครับ อาจารย์
อาจารย์ครับ
จันพรครับจันพรครับ
จัดการ
จันพรครับ
เอาเอาเอาเฉพาะ
จันไล่ครับจันพรครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ครูอาจารย์เจ้าวาดที่วัดลูกศิษย์หลวงปู่
ใส่ละนิมนต์มันเนี่ยนะ
อาจารย์พร
เดี๋ยวก่อนครับถอยก่อนครับ
อาจารย์พรจาลายจันยุทธอ่ะ
อ่านี่ไงอาจารย์ยุทธอยู่นี่
เราอยู่นี่เราอยู่นี่ ผมอยู่นี่ครับ
อาจารย์ทองอาจารย์
เดี๋ยวเดี๋ยวโยมออกก่อนโยมออกก่อน
จันเล็ก
โยมโยมออกมาครับโยมออกมาครับ
โยมนี่โยมมาทางข้างหน้าก่อน
จะลายจะลายนิมนต์นิมนต์ตัวลายลายๆนั่นน่ะพระเห็นคนตัวลายลายๆพระ
โยมโยมโยม
โยมออกก่อน
ตัวลายลายๆพามาหน่อยนะ
นิมนต์อาจารย์พรครับ
จันต้อมจันต้อมมานี่เด้อ
จันเล็ก
จันจันของก็มาด้วยจันของก็มาด้วย
ครับมาลูกศิษย์ครูบาอาจารย์มาทั้งหมดเลยครับลูกศิษย์หลวงปู่อะครับ
อ่า
อาจารย์คอง เออไฟกับลูกศิษย์แล้วเออ
มามาครับมา
อันนี้
เดี๋ยวอันให้ถือ
อาจารย์พร
อาจารย์พร
อาจารย์ครับอาจารย์ครับนิมนต์ครับ
มามาแล้วครับมาข้างหน้าเลยครับอาจารย์ ข้างหน้าเลยครับ
อาจารย์ครับ อาจารย์ครับครับคุณยายครับนิมนต์ครับ
เฮียแดงถือฐานไป
ฐานไปตั้งไว้ตรงกลาง
พระผู้ใหญ่ตัวใหญ่ด้วย
โต๊ะนั่นเด้อโต๊ะขาวๆเด้อ
นี่ไงอาจารย์
เดี๋ยวเอาทีละคนนะครับ ทีละคนนะครับ ผมจะได้นับครับ
สิทธิ์ปูเดอร์
เฉพาะครูบาอาจารย์นะครับ
อันนี้เขาเรียกทำจากอะไรเรซินหรือว่าทำหินอ่อน
อาจารย์ถือ
แค่นี้ก่อนครับแค่นี้ก่อนครับ
นี่เด้อนี่เด้อไปที่นี่อาจารย์เลยครับเดี๋ยวโต๊ะเดี๋ยวนะครับโต๊ะโต๊ะอาจารย์อาจารย์ยุทธครับ
จะโอ้
นู่นจะไล่ให้จะไล่ก่อนนู่นนู่นนู่นเพิ่นรออยู่แล้วเดี๋ยว
จะไล่จะไล่จะไล่
อ๋ออ่าสองครับ
อ่าอุ้ยครูบาอาจารย์รออยู่บัดนี้โอ้
เดี๋ยวผมจะนับด้วยครับ
โอ้ยมันหลบอยู่ด้าน
ย
สามครับ
หลังเขานี่นะ
อยู่จังเลยด้านหลังบัดนี้ครูบาอาจารย์
สาม อาจารย์เข้ามาอาจารย์เข้ามาสาม
นั่นนั่น
สี่สวยเอาห้า
น่าตั้งแถวนอน
อาจารย์ต่อเลยครับ ต่อเลยครับ
หกนี่ว่ารุ่นนี้ไง
อันนี้อันนี้เดี๋ยว
อืมโอ้ยยังไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ซอยใช่ป่ะ
ลูกศิษย์ปู่ให้จันโน่จันโน่
เจ็ด
รุ่นใหญ่บ่ได้เลยพระผู้ใหญ่นี่ร้อยกว่ากิโล
หมดแล้วหมดแล้ว
เอานี่เอานี่ลงไปใส่ฐานอีก
อันนี้ของอาจารย์
ถือถือฐานเอาถือฐานอีกเจ็ดแปดมอด อันนี้อันนี้ของเอาสั่นก็ได้ไป
ครับครับถือไปก่อนครับ
มามอดมอดมา
ข้างๆครับ
อังคารนี่นละมา
ข้านเฝ้าข้านอยู่เพิ่นเฝ้าข้านอยู่ครับ
ถือมาผิดที่ล่ะถือมาผิดที่ล่ะ.